วันนี้ก็ เราอยู่ที่วัดป่าแดดนะครับ วัดเก่าแก่โบราณของ จังหวัดเชียงใหม่ที่นี่นะครับ เรามี ครูบาอาจารย์นะครับ เกจิอาจารย์ที่มี สรรพวิชาทางเหนือแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ และวันนี้นะครับพระอาจารย์เมตตาที่จะเสกนะครับทำพิธีพุทธาภิเษก เทวาภิเษกให้กับแมงภู่คำนะครับ ที่เป็นแบบแผนของโบราณของทางเหนือโดยแท้นะครับ คติของการใช้แมงภู่ครับอาจารย์ครับ
แมงภู่คำเนี่ยคนโบราณเนี่ยจริงๆแล้วเขาเชื่อว่ามันมันเป็นเครื่องรางของไทยใหญ่
ครับ
แต่ด้วยว่าทางเหนือได้รับอิทธิพลมาจากคนไทยใหญ่
ครับ
อ่าคนพม่าด้วยอย่างช่างแกะของเราเนี่ยแกะมาจากช่างช่างแกะจากเมืองตองจี
ครับ
ตองจีกับเมืองรัฐฉานพม่านั่นแหละ
ครับ
อ่าอันนี้เราต้องไปให้ช่างทางเมืองตองจีประมาณว่าต้องให้เขาเข้ามาอยู่ในไทยช่วยกันแกะ
ครับ
เพราะกว่าจะแกะได้เนี่ยโอ้โหมันเป็นงานถือว่าเป็นงานมือเนาะแกะ
ครับเป็นงาน handmade
handmade ฉะนั้นมันเลยต้องใช้ช่างเฉพาะแล้วแต่ละตัวเนี่ยฝังเข็มถ้าเป็นตัวเล็กนี่ฝังเข็มอัคคิยะหนึ่งเข็ม
ครับ
นะส่วนตัวใหญ่นี่ฝังเข็มอัคคิยะนี่อยู่สามเข็มสามเข็มเข็มทอง
สามเข็ม ลิงขอความรู้ครับผมอย่างตัวเล็กเนี่ยเมื่อก่อนออกวัดป่าแดดนี่ตัวละ
ตัวละเป็นหลักหมื่นเนาะ ตัวเล็กตัวเล็กนะหลักหมื่นมันแต่นะ
แล้วตัวใหญ่ล่ะครับพระอาจารย์เมื่อก่อนออกวัดป่าแดดนี้
น่าจะตัวกับ สองหมื่นกว่านะคิดว่า
<laughs> แต่ก็ไม่มีเหลือหมด
ไม่มีเหลือเพราะตอนนั้นตอนนั้นเราทำไม่เยอะแต่กว่าจะทำได้ใช้เวลาเป็นปีเพราะว่าช่างเราต้องรอคิวเพราะช่างเขาจะไม่ค่อยทำแต่รอบเนี้ยอาจารย์สรรสร้างตั้งใจว่าเอออาจารย์ลิงก็มีศรัทธาเนาะอยากจะไปเผยแผ่
หมดทุกรอบ ครับ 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 ครับ
อ่าเกี่ยวกับศาสตร์ ไทยใหญ่ศาสตร์ล้านนาเอาไปสู่แดนอีสานก็เออ
ครับ ครับ
ก็เลยต้องต้องเชิญช่างมาจากเมืองตองจีมาอยู่ไทยเลย
ครับ
ทำวีซงวีซ่าให้หมดเพื่อจะมาแกะเนี่ยซื้อตัวนี้ได้มาหลายเดือนกว่าจะได้นะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ <laughs> ลิงเคย ได้ยินว่าคติของการ รับแมงภู่ไปใช้เนี่ยครับผมบางคนก็จะต้องใช้วิธี มีพิธีการในการเสี่ยงว่าเราเราควรจะได้ตัวไหนตัวไหน
อ่ะ อ่าใช่ใช่
เขาทำยังไงครับอาจารย์ครับสมัยก่อน
ถ้าถ้าถ้าเป็นทางทางเหนือเนี่ยเขาก็มีการการเสียการจับ
ครับ
สมัยโบราณอ่ะ
ครับ
เขาเอาโยน โยนข้ามหัวนี่
อืม ครับ
อ้าวบางทีมันเสกไปห้าตัวตกมามีตัวเดียวเป็นเขาเอาตัวที่เป็นคือตัวตัวที่ไม่ไม่ไม่ได้ตัวที่ตายนะตัวที่เป็นคือตัวที่ตกมาคว่ำ
อืม ครับ คว่ำ อืม
หยิบนั้นมา
ครับ
หยิบนั้นมาใช้แต่ถ้าอันนี้มันน่าจะโยนไม่ได้
อืม ครับ
เพราะว่ามันมีความเสี่ยงเพราะว่าเราก็น่าจะเปลี่ยนนะว่าจับเอาดีกว่าเนาะ
<laughs>
ปกติแมลงภู่จะมีตัวผู้และตัวเมียเนาะอ่าตัวผู้ตัวเมียแต่ถ้าเกิดเสกทุกครั้งจะต้องมีตัวพญาอยู่คือตัวผู้ตัวเมียเหมือนเหมือนกับเป็นแม่
ครับ ครับ ครับ
เป็นแม่ก่อกำเนิดไปก่อนจะมีตัวผู้และตัวเมียไปก่อนไอ้ส่วนไอ้ส่วนที่เราจะสร้างแต่พระอาจารย์สร้างเน้นในเรื่องโชคลาภ
อืม ครับ ครับ
เมตตามหานิยม
ครับ
อ่าแล้วก็ก็เลยต้องสร้างเป็นตัวเมียพอตัวเมียเนี่ยเขาบอกหากินง่าย
อืม แสดงว่าแมงภู่ตรงนี้คือตัวเมียทุกตัว
น่าจะเป็นตัวเมียหมด
ครับ
เนาะถ้าเป็นตัวผู้ส่วนมากตัวผู้มันป้องกันเกี่ยวกับพวกเลขคุณไสย
ครับ ครับ
อ่าพวกเอาไว้คุณไสยมันก็จะไป
ใส่ของคน
ใส่ของคนเนี่ยฉะนั้นเลยเอาตัวผู้เนี่ยมันมันมันเขาว่า
อืม
เอาตัวเมียเป็นทางโชคลาภหากินง่ายเงินทองเมตตามหานิยม
ครับ อืมเอาแบบนี้ดีกว่านะครับครับ
นะ นะดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวเอ่อขอพระอาจารย์เมตตาทำพิธี
จ้าเจริญพร
ปลุกเสกครับผม
ลำดับตอนนี้ไปจะได้ประกอบพิธีกรรมเสกซ่อมย้อมยศ ยังวัตถุเครื่องรางของขนันอันเป็นองค์พญาผู้คำจะได้สักการะปูจาต่อเทพไทยเทวาอันมีบรมครูในการจัดสร้างพ่อครูสลาในการช่างในการจัดสร้างองค์พญาผู้คำผลิตวานเมตังสเมตาปทันตาอวิกิตาจิตตาปริตังพนันตุ สักเกกะเมจารูเปคิลิสิกรตเตจันตริเกวิมาเน ติเปละเท จักกเมตรุวนะกหเน